สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์ โดยวส934อุทัยธานีนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทาง FM 88.75 MHz AM 1512 kHz วิทยุออนไลน์ www.rbs934.org นะครับแล้วก็เพจ Facebook Live วส.934 อุทัยธานีติดตามก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงเวลา 8:20 น.ถึง 8:30 น.โดยมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้จะพาท่านฟังไปติดตามข่าวสารภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่13สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลของหน่วยให้การต้อนรับคณะสำนักงานพัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและผู้เข้ารับการฝึกอบรมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้กับกำลังพลกองทัพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวรุ่นที่3ในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่13โดยรับฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติภารกิจของหน่วยตามแผนงานโครงการประกอบไปด้วยงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงานการจัดหาน้ำกินน้ำใช้งานพัฒนาช่วยเหลือประชาชนงานเกษตรผสมผสานพร้อมทั้งเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆที่หน่วยดำเนินการตามแนวทางของพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งหน่วยได้ส่งเสริมความรู้ด้านการเกษตรการพึ่งพาตนเองการจัดการทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งเปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างประเทศแล้วยังได้รับข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการต่อยอดและพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่13สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ไปต่อกันด้วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่15สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดพิธีมอบทุนการศึกษาบุตรกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปี 2568 ระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและอุดมศึกษาให้กับบุตรกำลังพลจำนวน49ทุนเพื่อเป็นสวัสดิการช่วยเหลือและลดภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลครอบครัวของกำลังพลให้มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อีกทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนของเยาวชนซึ่งจะเติบโตเป็นอนาคตของชาติต่อไปณอาคารกองบังคับการหน่วยพัฒนาการขึ้นที่15สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลห้วยคดอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี